นั่นนักพนันรู้ตัวแล้วไปกันหมดแล้วโอ้โห
โอ้โหไอ้อ้วนพอเองแท้ๆเลยมันรู้ตัวมันหนีไปเลยดิโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
ก็จริงแต่ โอ้โหเฮ้ยทัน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 โอ้ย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 ทันแล้ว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  ถึงกับสไตล์หมดเลยว่าโอ้โห จับได้หมดเลยโว้ยสุดยอด
กูยอมแล้วกูยอมแล้ว ไอ้อ้วนเอ็งสุดยอดเลยว่ะ
โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนบอกได้คำเดียวสุดยอดเลยว่ะอ้วน
อ้วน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 ใครๆก็หาว่าเธอน่ะอ้วนหน้าอกหน้าใจหน้าท้องจับไปมีแต่ไขมันล้วนๆอ้วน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 ใครๆก็หา
ที่เล่นเนี่ยมันโซ่ขึงไว้ลูกน้องผมรูปร่างอ้วนมากเลยวิ่งออกไปก็สะดุดโซ่ล้มกลิ้งไปไล่กวดผู้ร้ายไปด้วยนะใจเขาสู้ฮะจับผู้ร้ายได้
เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองความอ้วนก็มีประโยชน์